แหมแตกแล้วหมากปุ้งแตกแล้ว ปั้งบัดหนึ่ง เฮ็ดได้บาทนี่ ถ้าเมฆน้อยมาเล่นกับแม่เพิ่นเด้อพี่น้อง เป็นได้ หมากปุ้งแตก วะ ฮะ บ่เมฆ ฮะ มาพี่ อย่าลิ้นอันนั้นน่ะมันสิแทงเจ้านะ เบิ่งฮะ โอ้ยแตกเลยอ้าตุ้ยเขาบอกให้เจ้ามาเฮ็ดเล็บให้ข่อย บ่ว่างบ่ แตกแล้วหมากปุ้งแตกแล้ว อันนี้มันจะแทงเจ้าอย่าลิ้นเด้อบักหล่ะเด้อ อย่าลิ้นเด้อบักหล่ะเด้อ กำลังว่าสิบอกให้มาเฮ็ดเล็บให้ บ่ว่างซ้ำติ
โอ้ยไปเอาเล็กน้อยนี่มาเพลงปะ แม่เมื่อส่งสการ
แม่นางจ้อยก็มาหาบน้ำ
เอากระสาก
มาตักน้ำเด้อ
กะปิมาทั่วยังนี่ไง
มาใส่น้ำในเฮือนแม่หมอนนี่แหละ
ตำมาทั่ว
ใส่ซื่อๆบ่ได้เอาเงินน้ำดอก ให้เพิ่นใส่น้ำละล่า
ไอ้เออกันด้วยแล้วเขา
บ่ได้เอาเงินน้ำเพิ่น นางดุกดิกกะเอ้ยอยากกินหยังมื้อนี้บ่ได้ซื้อขนมมาให้ซ้ำมื้อนี้
โอ้
บ่ได้ซื้อขนมมาให้ซ้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
หาดพยานไปตึ๊
บ่ได้ซื้อขนมมาให้เด้อดุกดิกเอ้ย บ่ได้ไปร้านค้า
จับเพียงๆว่า
นางเอหาบน้ำเมื่อตรงเต็งตรงเต็ง ลูกสาวบ่ได้มาตัก
แม่เบิ่งสิ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินออมผักขี้เหล็กแสบๆเด้อสีมือสาวอ่อนเห็ดเด้อ ออมผักขี้เหล็กใส่หนังเค็ม นี่กระแหนมแม่มอนซื้อมาแต่มุกดาหาร ยังกินบ่เบิดสาวอ่อนเพิ่น มากินน้ำกันเด้อจ้า โอเค เอาให้กินแหนมม่วงค่ะขึ้นมาแล้วพวกหมาน้อย
แม่
มันขึ้นมาแล้วหมาน้อยมันอยากกินหมกม่วงมันมันอยากกินหมกม่วง
จะถอดเสื้อให้ อากาศหนาวได้มื้อนี้
น้องแข่งกันนะ
มันครึ้มฝนตกนะ
น้องแข่งกันนะ เสือขยาวกับนุ่งให้
เอานุ่งให้แล้วออกเข้าไปข้างในแล้วถอดให้ พันแหลกออกมานอก
คักแท้ <laughs> มาสบายดีพี่น้อง พี่น้องขี้เล็กน้ำกันเด้อสาวอ้นโอ้ขี้เล็กสู่แม่กินมื้อนี้ ใส่หนังเค็ม แซ่บๆ หาตอนหนังก็ จะบ่ได้ใส่หมูบ่ใส่แต่หนังอย่างเดียว
ใส่หนังอย่างเดียวนั่งลงนั่งลง พี่มานั่ง มามา ลงมา
สุดยอดแซ่บ
โอ้ยสบู่มีเขียวนะ
กัดให้อีกวะ อยากใส่เนาะบ่ชอบอยากใส่ กัดกินเองก็เป็น
เนี่ยมันแต่อีแมวมา
คนฉลาด อยากใส่จมูก
จับมาได้ไหม
อากาศเย็นเด้อไม่น้องหนาวเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่จับหมกเพชรมาเนาะ
เออนะเพชรดิบเนาะ เอาไปหาเอาก่อน
จะลุกงานจะไป มันตู้เย็นแม่ เอาเพชรดิบนะเจ้าหิวมาโลด เอาพริกแดงบ่เอาได้เพชรดิบเต็มตู้อยู่ ไปซื้อน้ำเบาโนมบักหลาย กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเด้อ
พอสามารถพอได้จะกัดหน่วยเดียวกับเพชรแล้ว <laughs> กินแหนมต้องกัดเพชร แล้ว
กัดกินเองแม่กัดกินเอง
แซ่บแหนมเนี่ย
โอ้ยหนาวเด็กเนี่ย
ห่อละ10 บาท
โอ้ยอย่าลูกหนาวเด็ก กินข้าวแล้วก็เฮ้ย เด็กหน่อยบ่หูหนาวหรอก
มันเยอะยากเลยครับ
ไม่ตั้ง
ตั้งใจ เอาไปใส่เพชรน้ำมาอันนี้เนาะ มันได้สับเพชรน้ำนั่นนี่
เป็นบอกกินบอกเป็น มาเห็ดหายซะ เอาลูกเอา อืม
เอาพริกอ่อนอ่ะ
อ่อนจะเผ็ดจังอ่ะ
บ่เผ็ดเป็นไร
หืม
บ่เผ็ดเป็นไร
คือขายออก เห็นบ่
เจ้า ไม่บอกไม่เอาให้จ้ะ <laughs> เผ็ดน้อยๆ
ลุงเอ้ยลุง จับเสือมาแน่แม่จับเสือร้านมานำ
เอา ลงให้ หนาว กัดแบบนี้เผ็ดซ้ำสิกัด <laughs> มันเผ็ดบ่น้อมบ่นี่
เผ็ดได้
เผ็ดบ่
ถุงหากีบ
ผมหาพันกีบสบายค้าถือกันเนาะ
ไปส่งตลาดแล้วเนี่ย ส่งก็ตลาดซิโนนะ ตลาดซิโนแพงจ่าย
ส่งตลาดเขาเอานะ ส่งหาเขาไปขายส่ง10ได้ถูกถึง หาหนังพี่น้อง หาตอนหนัง บ่อยู่บ่นอนเนาะตัวเนาะ โทษแหละ นอนหัวแรกบ่
เขาใส่ใบมะยมแก่
<laughs> เป็นบอกเขานางงาม กินเขาว่า
สั่งมะนาวเนาะ
มุกดาหารฝนตก บ้านเฮาฝนตก
อืม
หนาวภายในมันหนาวมันหนาวแน่มันร้อน นอนสบาย อากาศเย็นนอนสบาย แต่บ่เปลืองแอร์
อืม
ยังหืม หืม
หนาวก็หนาวโพด อืม
<laughs>
ใส่หมกนมแก่เนาะ ใส่กระเทียมนำเนาะ ใส่กระเทียมใส่เผ็ดเผ็ด
อืม บ่มีบ่เห็นตอนกระเทียมเนาะ มีตอนกระเทียม
Mama big.
ไปซื้ออยู่บนห้างใช้ค่าส่งด้วยกันเนี่ย
เนาะ แม่นินเนาะ
ห้างแม่ยังก็
แม่นินอีมนพาไปซื้อแต่เขา
เออนั่นแหละ
ตัวเขาเห็นเป็นจุกอันเป็นจุกหิวนะกันอ่ะ
แซ่บบ่บ่ล่ะ
อืมแบบก็แซ่บ
แล้วแซ่บไหมนะ
ใส่หมกเผ็ดใส่กระเทียมน้ำนะ เป็นจะเห็ดหัวจวยค่ะ อยู่ในด่าน ทำขายค่ะ จักเจ้าได้เขาลืมอ่านเบิ่งแซ่บได้เจ้านะ
อืมทุกอย่างเอา
อันเท่าไรอันละร้อยบอกไปทาง เออเศร้าอ่ะ ลืมละ
ต้องมันมีหางเนาะ
มันคิวหลุดนะ
เบียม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  เบียมเบียม
มันหกอันเหรออันละร้อยบอก อีหญิงแต่คือบ่มีกระดูกนี่โอ้ย ข้าว เผ็ดหมกไหลได้ป่ะ เผ็ดไหนเอาไป
ก็บ่เผ็ดบอกกับกันบ่เผ็ดซื่อๆอยู่
เผ็ดบัดนี่ เผ็ดแล้ว
เขากัดสามหน่วยแล้วคือมีแต่หมักเผ็ดซื่อๆอยู่เนี่ย คือบ่เผ็ดจักหน่วย
เดี๋ยวก่อน
หมูหยอหมดก่อนนะ กินหมูหยอก่อนแหนมบ่
นางลุงแล้วหมักหมูยอดิ แล้วกินกับข้าวทั้งเช้า
ปิ้งให้แล้วบ่นั่นน่ะไส้กรอกนะ
ยังเหรอ
ปิ้งไว้แล้วมันสุกไว้ มื้อเช้าก็อุ่นเอา ทันโรงเรียน
ซื้อไปกินนำได้
แซ่บๆ ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกเนื้อ
เพิ่นสิซื้อไปกินโรงเรียนนำ มื้ออื่นมาปิ้ง
ปิ้งเอาจักสามข้อ
มื้ออื่นตื่นแต่เช้า
เบิ่งจะปิ้ง ท่านเพิ่นหนึ่งข้าวสุก ก็คือเห็ดหยังเหรอ
จักกับดังมันจักมันหยัง แก้เผ็ดก่อน
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย